สวัสดีค่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวนำกันค่ะพี่น้อง ต้มยำขาหมูค่ะพี่น้อง ต้มยำขาหมูค่ะ ค่ะกีค่ะพี่น้องกับเนื้อหมูค่ะ ก็แซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ต้มยำขาหมูค่ะพี่น้อง แย่แล้วค่ะพี่น้องปรุงรสแล้วเรียบร้อยค่ะเห็น ใส่ผักชีกับผักขึ้นฉ่ายลงไปค่ะพี่น้อง เพิ่มความหอมเข้าไปอีกค่ะ ต้มยำ หมูค่ะ ต้มยำขาหมูค่ะพี่น้อง แซ่บบ่ค่ะพี่น้องมาเด้อ ต้มยำขาหมูค่ะ แซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ต้มยำขาหมูรสจัดค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะ เด้อพี่น้องมาเด้อมากินต้มยำขาหมูนำกันกับขากิค่ะพี่น้องค่ะ ขาบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องมาเด้อ ต้มยำขาหมูนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ